มาแล้วมาแล้วนี่ไงเดินออกมาแล้วนั่น ใจเย็นทุบไปเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดินแล้ว
Officer น่ะเห็นไหม
เดินแล้วเดินแล้วมาแล้วนะเดินมาแล้ว
นี่เหรอโอเค
มาแล้ว นะ
follow แล้วติดตามแล้วที่เนี่ย
มองซ้ายมองขวาไอ้นั่นเขาเดินแล้วมองอันนั้นนะบอกเฮ้ยเข้าไปที่เฮ้ยนั่น
เพิ่มเพื่อนด้วย
เข้าไปไอ้นี่อ้อมเข้าไปแล้วมองแล้ว
งุ้ยเขาเป็นเพื่อน
นั่น
มัน save มันติดกดติดตามนี่
เรียบร้อยไปแล้วเว้ยเขาบอกไปแล้วเว้ยนั่น
ในภาพสองคนก็ภาพคนที่หนึ่งก็ดูช่องทาง คนที่สองก็ คนที่หนึ่งดูช่องทางคนที่สองก็เลี้ยวขวาเข้าไปกงที่ซุ้มผ้าป่าตั้ง พอได้ซุ้มผ้าป่าตั้งคนที่สองนั้นก็แบกเอาซุ้มผ้าป่าออกมา แบกจากซุ้มผ้าป่ามาจากหน้าวัด แล้วตรงนั้นพอดีแสงไฟไม่ค่อยชัดแล้วก็มองกระดุกกระดัว แล้วคนที่หนึ่งก็เดินออกหน้าวัด พอคนที่สองแบกซุ้มผ้าป่าไปที่นำก็แบก ตามหลังให้คนที่หนึ่งวิ่งไปเลยในกองผ้าป่าที่ผมเข้าๆแล้วมันยอดเงินก็จะอยู่เรา 2,000 บาท 2,000 บาทจับได้หนึ่งท่าน จับได้หนึ่งท่านแล้วเป็นคนดูช่องทางคนที่หนึ่ง ก็ได้เจ้าว่าเราตั้งทีมไว้ถ้าใครจับมาได้หนึ่งคน ก็จะให้เป็นค่านำจับก็ 5,000 บาทนะ เพราะเวลานี้เราจับมาได้หนึ่งคนแล้ว เจ้าว่าก็ให้ไป 5,000 บาท เพราะ 5,000 บาทเมื่อวานผมก็มาที่เขาจับได้เจ้าว่าก็เอาเงินมาให้ผมใน 5,000 บาทนะ 5,000 บาทก็มายื่นให้กับผู้นำจับที่หัวหน้าที่อยู่ทาง อยู่ทางโน้นนะโน้นเขาเรียกอะไรเดี๋ยวก็ สายสืบทางด้านโน้น หัวหน้าก็อยู่นั่นทีแรกผมจะยื่นให้กับใครเป็นผู้นำจับ ผู้นำจับผมไม่เอารับเงินเขาบอกเดี๋ยวไปหัวหน้าสายสืบ ผมมาถึงก็หัวหน้านั่งอยู่ไหนผมก็เอาเงิน 5,000 บาท ให้หัวหน้าสายสืบนะ 5,000 พอ 5,000 บาทพอผมกลับสักพักหนึ่ง หัวหน้าสายสืบทำมาคิดว่า เงินจำนวนนี้ญาติโยมก็ทำบุญมาเราก็ไม่อยากจะรับไว้เขาก็ ให้ คนที่อยู่ในทำงานเอาไปคืนกับหลวงพ่อทำบุญให้กับวัดประชุมมิตรบำรุงเอง แล้วหลวงพ่อก็เลยให้ของที่เขามีอยู่ มาตอบแทนสัมมนาคุณกัน ช่วยกัน พอทางสายสืบเราเขาไม่รับเงินเขามาคิดอีกทีว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาขนาดนี้มันก็เป็นเงินจากพวกเราทั้งนั้น ก็ท่านสายสืบเขามีความมานะอุตสาหะของเจ้าหน้าที่อำเภอบ้านฉางเนี่ย เขาก็ไม่นิ่งนอนใจอยู่เขารู้ข่าวสารอะไรเขาพยายามจะติดตามผลงานของเราเนี่ย ผู้ที่ลักเล็กขโมยน้อย ของเราเนี่ยเขาก็ไม่นิ่งนอนเฉยกันจากชาวพวกเราชาวบ้านที่มาแจ้งกันแล้วเขาก็พยายามกันสายสืบครับ